เอ็นไม่ได้นะลูกเอ็นไม่ได้ถ้าเอ็นแล้วมันก็จะล้มค่ะเพราะว่ามันเป็นโครงที่มันไม่แข็งแรงลูกเราห้ามเอ็นนะคะ
น้องอย่าเอ็นนะ
น้องอย่าเอ็นนะ
อ๋อเสียเอเซ
เอ็นแล้วบ้านจะพัง
ถ้าพังน้อง มีสะดือมีเกงใน
<laughs> น้องใส่กางเกงในไหมคะ
น้องฮานาเลย
เห็นไหมน้องยังใส่กางเกงในเลย
ฮานาติดเสื้อให้น้องก่อนค่ะ
ค่ะ
รับ แม่ค่ะ ดู
น้องมีเสียงไหมคะ
ไม่สิไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีอะค่ะ
เนี่ย แม่เป็นแม่ น้องเป็นแผลคุณน้อง เป็นแผลพูดอะไรไหม
น้องเป็นแผลเหรอคะ
ใช่
ต้องทำแผลให้น้องไหมคะ
เนี่ย
อืม ค่ะ น้องฮานะไปเจอน้องที่ไหนอะคะ
Shopee
อ๋อ Shopee เหรอคะ
ใช่ค่ะ
คุณยายสั่งมาให้เหรอคะ
แม่ค่ะ บ้า แม่มีวินด้วยค่ะ
Windows เหรอคะ
แม่คุณแม่ปิดประตูคุณแม่
มี Windows เหรอคะ
วินโดว์
ไหนคะชี้คุณแม่ดูหน่อยค่ะ มี Windows ด้วยใช่ไหมคะ
ทำไม เอาออกสิ
อ๋อให้คุณแม่ปิด door ใช่ไหมคะ
เอาประตู
โอเค ปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ
แม่กระเถิบมาประตูมันจะไม่ มันจะเปิดโอ๊ยมันจะโล่งแบบนี้ คุณแม่ขยับมาสิขยับมา ขยับใกล้ๆวินโดว์สิ
อ๋อให้คุณแม่ขยับไปใกล้ window โอเคค่ะ
ขยับ ชึบ น้องตรงนี้
น้องน้องตั้งชื่อว่าอะไรดีคะ
นะฮานาไม่รู้ชื่อ
แล้วอยากตั้งชื่อให้น้องว่าอะไรลูก
ฮานุฮามิ
ตั้งชื่อว่าฮามิเหรอคะ
แม่มันปิวอะ
พัดลมมันพัดไงลูกมันก็เลยปลิวค่ะ
แม่ไม่ปิดไปเปิดพัดลมดีกว่า
เดี๋ยวร้อนนะคะ
มันปิวแล้วมันปิววินโดว์อะ
ไม่ใช่ window ลูก door door ปลิวแล้วค่ะ
อันนี้มีวินโดว์
ค่ะ
แม่รัสปิดแบบนี้สิ แบบเนี้ย
ไม่เป็นไรลูกจะได้เย็นๆให้น้องเย็นด้วยเนี่ยน้องก็จะได้เย็นน้องฮานะให้น้องนอนบนที่นอนนุ่มๆไหม
นุ่มสิ
จับน้องนอนบนที่นอนก็ได้ค่ะ
นั่งแบบนี้ก็ได้สิน้อง
อ๋อไม่อยากให้น้องนอนนุ่มๆหรอ
ให้น้องนอนนุ่มๆมีวินโดว์ด้วยค่ะแม่ปิดประตูแล้ว ปิดประตูแล้วก็ลาตรงนี้แหละ เนี่ย หนูที่เขาเอามาให้อ่ะ คุณแม่ติดอันนี้ให้เขาหน่อย ติดอันนี้มันจะได้ไม่หลุดเอ้ยคุณแม่บิวมันจะได้ไม่หลุดอ่ะ
คุณแม่พยายามติดให้นะคะรอแป๊บนะคะ
โอเคค่ะเราจะได้เย็นเย็น
ค่ะ
ปิดได้เลยค่ะ
ค่ะค่ะ
บ๊ายบาย
ยังไงคะ
แบบนี้
ไหนน้องฮานาจะจับน้องยังไงคะ อุ้มน้องยังไงลูก
แบบนี้
อุ้มเอาไว้ในอกยังไงคะ อ๋อแบบนี้นะคะ
เพื่อน้องเอากระเด็นไปข้างนอกค่ะแล้วก็เลยเอาน้องอยู่ในบ้านน่ะ
อ๋อค่ะแล้วน้องฮานาจะจับน้อง อาบน้ำแต่งตัวไหมคะ
ใส่ชุดนี้
ใช้ชุดนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ผ้าผม
อ๋อถูกค่ะ
เยลโล่
อ่าใช่ค่ะ แล้วน้องฮานะให้น้องทานข้าวหรือยังอะลูก ให้น้องทานข้าวทานขนม
ป้ามันเล็กไง
อ๋อ ปากน้องเล็กเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วสรุปว่าน้องจะชื่อว่าอะไรคะ
ฮามุน
ฮามุน
ฮานามิ
ชื่อชื่อฮานามิก็ได้เนาะ
ฮานามิ ใช่ค่ะ
อ่ะน้องฮานามิค่ะ
จะมามัดผมให้น้องค่ะ
ไหนไหนโชว์ให้คุณแม่ดูซิมัดยังไงคะ
นี่ค่ะ
อ้าวอันนี้เหรอคะน้องฮานาเป็นคนมัดเหรอคะ
แม่
โอ้ใกล้เกินไปลูกใกล้เกินไป คุณแม่ถ่ายน้องกับน้องฮานะอยู่ไงคะ
คุณแม่บายบาย บายบายจะมาทำอะไรเลิกบายบาย
แล้วพาน้องไปทานข้าวหรือยังอะ
ข้าไปแล้ว
แต่ว่าน้องทานไม่ได้หรอกลูกเราก็แค่ดูแลน้องนะคะอุ้มน้องกอดน้อง
แม่ค่ะ แม่ค่ะปิดโทรศัพท์ได้เลยค่ะ
เพราะอะไรคะ
ชอบให้มันรู้ไม่ได้ค่ะ
ชอบให้มันดูไม่ได้ เอ้าคุณแม่ก็ชอบเก็บไว้ให้ดูให้น้องฮานะดูตอนโตไงคะ
โอเคคุณแม่ปิดได้เลยค่ะแม่ไปให้ดูนะคะ แม่ไปให้ดูแม่ค่ะมีวินโดว์แล้วมีที่สีเหมือนที่ติดอะ
มัน
อาจจะเข้าไม่ได้แน่ๆก๊อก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 
อะไรเข้าไม่ได้คะ ใครเข้าไม่ได้คะ
ที่แมงสาบ
อินเสกเหรอคะ
ถ้ามันอาจจะเข้าไม่ได้
อ๋อเพราะเราปิดประตูแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
น้องจะฮานะจะให้น้องฮานามินอนหลับใช่ไหมคะ
พี่น้องคนนี้
เขาชื่ออะไรล่ะ
ปิดประตูแล้ว
อ้าว ป้าเข้าได้ไหม
ไม่ได้บานล็อก ขังประตู และ
ร้องเพลงร้องเพลงกล่อมน้องไหมลูกน้องจะได้นอน ที่ร้องเพลงที่คุณยายกล่อมน้องฮานะร้องเพลงเจ้านกขมิ้นได้ไหมคะ
ได้
ไหนลองร้องสิ
คนนอกของ เอ้ยค่ะ มาเป็นลำบงลำบงกระลอยกระทงบุลอยลอยกระทงกันแล้วเขาชนะกันมาเป็นลำบง
ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทงบุญ
เขามีงานลอยกระทงไหมคะ
ไม่มีค่ะเขามีปีละครั้งมีไปแล้วไงคะที่เราไปลอยกันสวนชมงานไงคะ
อ๋อเขามีที่ทำสวนชนหน้าเหรอคะ
ใช่ค่ะที่น้องฮานะใส่ชุดไทยไปไงคะ
โอเคค่ะ
จำได้ไหมคะ
จำได้
ไปกับใครมั่งนะคะ
คุณป้ากับคุณแม่กับน้องคนนี้เอาคนนี้ไปได้ไหมอ่ะ
แล้วน้องเขาจะเดินได้ไหม
ฮานาจะอุ้ม
จะอุ้มน้องไปด้วยเหรอคะ แล้วน้องฮานะจะอุ้มน้องไหวแล้วลูกกว่าจะไปถึงมันไกลนะ อุ้มไหวไหมคะ
ไหวสิ
แล้วถ้ามีน้องจริงๆน้องฮานะจะดูแลน้องได้ไหมคะเนี่ย
ได้ค่ะ
น้องฮานะจะช่วยคุณแม่เลี้ยงน้องยังไงคะ แล้วเวลาสระผมล่ะน้องฮานะจะช่วยคุณแม่สระไหม
คือสเอาไปให้อีแล้วนะให้ฉีลาเลยไหม
ไม่ได้ต้องบอกให้น้องไปเข้าอะไร
ห้องน้ำแม่คะนี่คือวิน
ใช่ค่ะ
ประตู
ค่ะประตูคือ
วิน ดอประตู มีตัวที่ซื้อมาด้วยค่ะเนี่ย
เนี่ยเหรอคะ
ข้างๆ
อ๋อนี่เหรอคะ ใช่ไหมคะ
ฮานาขอใส่ได้ไหม
ไม่ได้ลูกน้องฮานะยังไม่ได้เจาะหูเลย
ฮานากลัวเจ็บอะฮานาไม่ได้เจาะหูอะ
ลองไหมคะ
ไม่ลอง
ไม่เจ็บหรอกนิดเดียวเหมือนน้องฮานะไปฉีดยามาอย่าง